เป็น
ฝากกูต้าเน็กด้วยนะคะ แล้วก็ฝากหนังคายอ้อด้วย มั่นใจว่าสนุกแน่นอน ใหญ่
แม่น้องๆถามเข้ามาว่าอ่า product ต่อไปจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ไหมเต้าอุ๋งอิ๋ง
เราจะไม่ทิ้งครอบครัวนี้แน่นอนค่ะ ครอบครัวนี้จะอยู่กับเราไปตลอดไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่
ทุกคนเป็นพยานนะครับ ตอนนี้หนึ่งหมื่นกว่าคน
แน่นอนค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยครับ
เพชรบ้านแพง จะอยู่กับเราเพราะว่าตอนนี้เรา เราคิดไว้แล้วว่า อุ๋งอิงเอ่ยพ่อโจเอ่ยอย่างเงี้ยหรือครอบครัวเพชรบ้านแพงเอ่ยเนี่ยเป็นครอบครัวเราไปหมดแล้ว
และรอขบวนในรอบที่สามนะครับ
เป็นโลโก้ที่แบบโดดเด่น
ขณะนี้ ช้างทั้งสองเชือก
อ่า เอฟ ซี ก็คง
จะไปรับนะครับ
พ่อลูกคู่บุญคู่นี้
อีกสองอีกสี่ท่านด้วยกันนะครับ
เฟิร์นต้องพูดตรงๆว่า
จะเข้ามาสู่พิธีของเรา
เฟิร์นไม่ได้คิดว่าน้อง
ในช่วงของพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ
เราคือ ทุกวันนี้อยู่ด้วยกันแบบครอบครัวไปแล้ว
นี่แหละคนถึงรักแม่เฟิร์นนะครับเพราะว่ามองน้องอิงกับพ่อโจเป็น
ค่ะ
โอมสังฆอ้อ อ้อปากอ้อ อ้อน้อยอ้อใหญ่ อ้อดวงของเข้า สามสิบพยาอ้อ มาช่วยพูดช่วยจา นะมะพะคะ โมกรุณา พุทธาคา อายินดี นะเอ็นดู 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 โอมระโช มหาราชา องค์พระนาง มหารติ หิงคระ จันทระ อุปวะเผยยุง โสสห ติจา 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 มาลิมามา มานะมา มานะมามา องค์การพิทุนาถา อุปนัง พรหมโนจติโท พิคเนโต มหาเทโว อหังวันทามิ สัพพทา สิทธิกิจยัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยัง ปสิทธิปสิทธิปสิทธิเม โอ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงบรมครูพ่อปู่ฤาษีร้อยแปดตน พ่อปู่เสียนพ่อแก่ก็ดีวันนี้ลูกหลานทุกคนทุกคนได้นอบน้อมสักการะบูชาครั้งใหญ่ ขอบารมีจิตอธิษฐานของลูกท่านใด อธิษฐานจิตคิดสิ่งใดขอให้บังเกิดผลสำเร็จในจิตของเขาคนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกฝ่าฟันในการทำงานครั้งนี้ให้เป็นผลสำเร็จให้เป็นผลสำเร็จให้เป็นผลสำเร็จนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ก็ข้าเถิด เสร็จพิธีของพวกเราแล้วก็ตามอัธยาศัยที่ใครที่มัน เอ่อต่อไปสัมภาษณ์สื่อ
ขอเรียนเชิญนะครับนักแสดง หลักนะครับผู้กำกับบอสโจ คุณอุเทนที่แบ็คดรอปครับทุก
ขอบคุณครับให้คุณพ่อมาแสดง เป็นตัวแทนของคุณ
หญิงรัตนาพรครับ นะแล้วก็ ศิลปินต่างๆนะครับหลายๆท่านนะครับของ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็รวมทั้ง จากแกรมมี่โกลด์ และป๊อปสุรพลจากหมอลำไอดอล
ขอบคุณครับ
หลายสิ่งหลายอย่างครับที่ เรานะครับพ่อลูกได้ผ่าน แล้วก็คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์บ้างคอมเมนต์เข้าบ้างหรือที่เรียกว่าดราม่าบ้างแล้วก็ก้าวข้ามมาถึงทุกวันนี้ ต้อง เราก็พยายามที่จะนะครับ พอพอพอต่อโชว์ พอต่อโชว์ ไปของภาคอีสานนะครับ ทุกๆแผนกทุกๆสาขานะครับก่อนที่ทำการแสดงก็ย่อมมีครูมีบามีอาจารย์
คำว่าคายอ้อ ความอาจารย์เนี่ยไม่เข้าใจคำว่าคายอ้ออธิบาย
คำว่าคายอ้อนะครับในบทนิยามนี้นะครับก็คือ ครูบาอาจารย์นะครับ หรือ สิ่งของที่เซ่นไหว้เทพพยดาหรือครูบาอาจารย์ที่หลายๆคนนะครับ ศิลปินศิลปะนะครับ ก่อนจะทำการแสดงก็ต้องระลึกถึงครูบาอาจารย์หรือนะครับมีคายอ้อกันแทบทุกสาขาของศิลปิน เป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่ลี้ลับ เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นสิ่งที่ศรัทธาของศิลปินครับ เป็นความเชื่อของก็จะเป็นพ่อแก่แบบนี้ครับของอีสานเฮาเป็นว่าคายอ้อ
อีกประเด็นนึงครับ ขอตัวครับ อ่าเวลาน้องร้องเพลงหน้าเวที อ่าเหมือนแล้วมีดราม่าเกิดขึ้นบอสโจมีวิธีรับมือ ยังไง
อันนี้เกี่ยวกับ
อ่าเวลาน้องขึ้นขึ้นเวทีร้องเพลงหน้าเวที
น้องอุ้งอิงใช่ไหม
ได้ครับ
ครับ
อ่าบอสโจแล้วจังหวะนั้นมันมีดราม่าขึ้นมาบอสโจมีวิธีรับมือยังไงฮะ
ก็ลงมาบอกลูกครับว่า สิ่งไหนที่ปล่อยผ่านก็คือก็ปล่อยผ่านเราก็อย่าอย่าเก็บมาคิดเพราะว่ามันก็มีนานาจิตตังมีคนรักมีคนชอบมีคนไม่ชอบนะครับฉะนั้นก็คือยึดในสิ่งที่เรา ปฏิบัติในสิ่งที่เราคิดดีทำดี เดี๋ยวสิ่งที่ดีตามมาแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานให้เต็มที่ครับแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างนี้
ความรู้สึกนะฮะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องแรกของน้องที่เล่นเล่นหนังนะฮะรู้สึกตื่นเต้นนะแต่ที่จะเป็นนางเอกของเรื่อง คิดว่า เราเราเรามั่นใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ในการเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ คุณพ่อให้คุณคุณพ่อคุณพ่อโจให้ให้อะไร ความรู้อะไรกับเราบ้างในการ อ่า
หลายสิ่งหลายอย่างครับที่ เรา ได้ลูกได้ขาที่ เราต้องมา คอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์บ้างคอมเมนต์ในทางลบบ้างหรือที่เรียกว่าดราม่าบ้างแล้วก็ก้าวข้ามมาถึงทุกวันนี้ เราต้อง เราก็พยายามที่จะนะครับ เพราะเพราะเพราะต่อสู้เนาะ หมดเลยครับแทบแทบทุกคนในภาคอีสานเลยนะครับ ห้าคือห้ามวลคือมวลโศกเศร้าคือโศกเศร้านะครับส่วนเรื่องนะครับความรักหรือ ตื่นเต้นน่าระทึกมีในเรื่องนี้นะครับครบครบตลอด อันนี้คือพระเอกนะครับ พี่ออฟสุรพล ครับ ผมเลือกคนนี้นะครับคือน้องตอนนี้ก็คือกำลังมา ครับแล้วก็น้องเป็นหน้าที่จับตาแล้วก็มีความสามารถ ที่เรามองว่ามันเข้ากับบท เข้ากับตัวหลักๆของที่เราดำเนินเรื่องนะครับแล้วก็ร้องรำได้แล้วก็บอกอีสานได้นะครับแล้วก็น้องเป็นส่วนหนึ่งของทีมสีแดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องน่ารักมากนะครับแล้วก็น้องฝากฝังมาตั้งแต่วันแรกน้องเคารพแล้วก็นับถือศรัทธาเราด้วยเราก็ เห็นความสามารถของน้องด้วยมีความโดดเด่น มันเข้ากับบทมากก็เลยต้องเป็นเพาะให้เป็นออฟสุรพลคนนี้ครับ
ส่วนน้องเบลนะคะน้องเบลน้องเบล
ส่วนน้องเบลนะครับ
เบลเบลแล้วแล้ว
น้องเบลนิพาดานะครับจากแกรมมี่โกลด์นะครับคนนี้ ว่าธรรมดาครับแล้วตอนนี้กำลังเล่นละครอยู่ นะครับช่องดังอยู่ตอนนี้แล้วน้องมีประสบการณ์แล้วก็ร้องรำได้ด้วย นะครับแล้วก็อายุ ที่ เป็นเรื่องราว นะครับ คร่าวๆหรือคล้ายๆกันกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเพราะว่าผู้กำกับได้เขียนบทมาก็คือหา บุคลากรที่เป็นนางเอกอายุ คล้ายๆหรือเท่าๆกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับที่ว่าเกิดกันหลายครับแล้วก็มีความสามารถร้องรำได้ของอีสานยังขาดอ่านหรือออกในเมืองจากน้อยแน่แต่ว่านี่กลิ่นอายเท่านั้นเสียงเพลงเสียงรำเพราะแล้วต้องเป็นคนนี้เท่านั้นก็คือน้องเบลนิพาดา
พี่เบลครับพี่เบลครับต่างธรณีซีนร้องไห้เยอะมาก อันเนี้ยเราต้องเราต้องซีน
เอา ไม่แม่ไปเขาเบื้องหลังเขามี ไม่อย่างเอา อยู่ในใจอยู่แล้ว
ศิลปินก็คืออาศัยว่าเพื่อนของน้องพี่นะครับแล้วก็ทีมงานสาวน้อยแพงไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกได้ร่วมแสดงกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราได้เชิญนะครับยกตัวอย่างเช่นหลายๆคนที่ไม่ได้มาอีกนะครับแต่ว่าวันนี้มีน้องนกพงศกร อ่านะครับแล้วก็น้องอาอาย ครับแล้วก็พ่อดาบสอนะครับก็มาร่วมด้วยแล้วก็พ่อเอ๊ะเต้าหยองคุณบอยคุณแอนคุณใหม่พัชรีอย่างนี้นะครับหลายคนเลยนะครับในในวงการหมอลำ ทำไมเลือกสิบหกวันนี้เป็นวันดีครับปู่เคาะมา ครับปู่เคาะมาว่าดูเลิกดูอย่างแล้วเป็นวันที่สิบหกพอดีครับ
ที่น้องจุดที่น้องจุด
อ๋อ ครับ ได้ตัวเลขสองศูนย์สองครับ ครับเป็นการเสี่ยงทายครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องซื้อเยอะอะไรมากมายแค่นี้
ออฟมีอะไรจะพูดไหมครับออฟออฟออฟ
สำหรับออฟนะครับออฟเป็น คนรุ่นใหม่ที่วันนี้ออฟขอก็ ขอบพระคุณพ่อโจและพี่บอสโจที่ ให้โอกาสออฟเสมอมาตั้งแต่แข่งรายการหมอลำไอดอลนะครับออฟอยู่ทีมสีแดงครับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมแล้วก็ครั้งนี้เป็นโอกาสครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งที่ออฟจะมีโอกาสแสดงภาพยนตร์นะครับผมเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย ก็ถือว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญนะครับผมออฟจะจะนำสิ่งที่เรียนมานะครับผมออฟจบศิลปะการแสดงนะครับผมแต่จะนำสิ่งที่เรียนเจ้าของเรียนมา เอามาให้ทุกคนนะครับผมได้ ได้รับรู้กับคำว่าศิลปวัฒนธรรมอีสานของเราเนี่ยเป็นยังไงผ่านภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ
พ่อโจแนะนำอะไรออฟบ้างการใช้ชีวิตการวางตัว การทำงานของพ่อโจ
แน่นอนแน่นอนครับว่าเหมือนที่พี่บอกเลยครับว่าแนะนำการใช้ชีวิตการวางตัวแล้วก็ให้เป็นคนที่ขยันอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็รักษาเอกลักษณ์ของตัวเองให้มากๆ
วันนี้ที่ขาดไม่ได้นะครับ ผมขอบคุณไปยังเพื่อนผมนะครับเฮียเล่กับเฮียหมูหยองนะครับ ผู้ร่วมสร้างนะครับเฮียเล่เป็นละคร ผู้ร่วมสร้างด้วยกันครับ กับเฮียหมูหยองครับ เป็นภาคแรกแล้วก็เป็นครั้งแรก นะครับ จะขาดทุนหรือได้อะไรยังไงแบบไหน ผมยังไม่ได้คิดถึงจุดนั้น สิ่งที่ผมคิดในฝันก็คือ ผมได้ทำสิ่งที่ผมฝันไว้
สาธุนะครับ
สิ่งที่ผมคิดไว้นะครับ สิ่งที่ผม ตั้งใจนะครับ แล้วก็อยากจะทำโปรเจกต์นี้ให้สำหรับพ่อผมที่เสียชีวิตไปครับ
การ แถลงข่าวนะครับ
นั่นก็คือผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรแพงพ่อบุญตามมารักษากับแม่สุภาพบางบุษราครับ จะได้ดูเมื่อไหร่เนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะนะครับฉายทั่วโลกประมาณ ฉายทั่วประเทศนะครับ ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับตามที่แผนไว้คร่าวๆครับ ฉะนั้นคือนะครับขอกำลังใจจากแฟนๆนะครับแฟนๆหมอลำแฟนๆศิลปินแฟนๆตัวภาคอีสานบ้านเฮาแหละครับก็ได้ครับไปเมืองหมอลำผมว่าหนังเรื่องนี้ให้เป็นหนังเพื่อคนอีสานโดยตรง เพราะว่าวงการหมอลำแทบมาหมดยูทูบเบอร์อีสานนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่มาแทบหมด แฟนขอกำลังใจนะครับอย่าถึงอย่าปากันนะครับเด้อ
โอเคขอบคุณนะคะ